ห้องน้ำใส่หูฟัง <laughs> โปรอีสานเนี่ยจ้ะขอนแก่นจ้ะ พี่เข้มอยากไปนะครับช่วงนี้ฝนตกไหมครับที่ปัตตานี หล่อกว่าพี่เข้มอีก อ๋อ <laughs> สีผมสวยมากเลยขอบคุณครับ อยากดูละครเข้มกับมุกเคยว่าไล่สไปโซ on air อยู่ครับตอนนี้ rerun เหมือนพระเอกช่อง7เลยค่ะใช่ครับ เหมือนไหมผมก็ว่าเหมือนอยู่นะ ขอบคุณนะครับ พี่สุ สาวไหม สีผมเปลี่ยนเร็วจังสเปรย์ครับ I miss you meeting เข้มมุกค่ะ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆสวัสดีค่ะคนหล่อติดตามทุกเรื่องค่ะขอบคุณครับฝรั่งเข้มหน้าเปลี่ยน เข้ม มีลมพัดผ่านดาวครับมีลมพัดผ่านดาวตอนนี้อยู่บ้านครับ ตอนนี้อยู่บ้าน สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม หนูเข้มสีผมสวยจัง อ่านทันได้ไง พยายามครับพยายาม อ๋อเจอล่าสุดที่ชลบุรี สวัสดีครับสวัสดีครับอ่านไม่ทันแล้วค่ะ FC จากนครศรีค่ะฝนตกไหมครับ ฝนตกไหม พี่เข้มกับพี่เป้รู้จักกันได้ไงเคยอยู่โมเดียวกันครับ เคยอยู่โมเดียวกันมาเมื่อแบบนานมากๆรู้จักน้องตั้งแต่ เป้อายุ14เลยครับตอนนั้นเข้ม16มั้ง จากน้องแต่เด็กๆแล้วครับ จนตอนนี้ ก็ยังเด็กอยู่ ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา สุราษฎร์ธานีสตูล สตูลทะเลสวยมากนะครับเหมือนเข้มเห็นรีวิวในTikTok อยากให้ไว้ลากไซเหมือนเดิม อ๋อได้ครับ พี่เข้มคุยกับพี่มุกบ่อยไหมครับแทบจะไม่ได้คุยเลยครับเพราะช่วงนี้ทำงาน มุกทำงาน คุณแม่ทำกับข้าวครับ เมื่อวานนะเข้มไปอยุธยาเหรอครับใช่ครับ มีคนจำผมได้ด้วยอ่ะ ผมก็พอมีชื่อเสียงอยู่ แล้วผมก็ตด <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าดาราตด เขินจัง ทุกคนตดกันไหม